ตอนนี้ในหัวคิดแล้วว่าแบบ กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
ตั้งแต่กระโดดมาแล้ว มึงไม่ใช่พ่อใช่แม่กูอะแต่กูแบบกูรักมึงมาก เริ่มเข้าใจแล้วว่านกรู้สึกยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมปรามนะครับ จากช่อง Up Lens วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ที่ผมนั้นได้ไป sky driving นะครับ หรือไปกระโดดร่มมานั่นเองนะครับ มาดูกันว่าจะวินาศขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางนะครับ ไประยองเพื่อที่จะไปสถานที่ที่จะไปกระโดดร่มนะครับผม แล้วก็เมื่อคืนนะครับกะว่าจะไปดูพลุที่พัทยาก็เลยจองโรงแรมไว้แต่กว่าจะมาถึงกว่าจะทำอะไรเสร็จออกจากกรุงเทพนะครับ มาถึงนี่สี่ทุ่ม พลุจุดไปแล้วไม่ได้ดู อ่ะถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกัน แล้วก็ <laughs> สวยที่สุดคือเพื่อนที่ขับมาด้วยนะอีกคันหนึ่งตอนนี้หลงกันนะครับ ก็เลยต้อง ไปเองนะครับ แล้วตอนนี้อยู่ตรงไหนของระยองก็ไม่รู้ อ่ะเที่ยวแมปแล้วกัน ตามแมปไป นะครับผม แล้วก็สารภาพตามตรงเลยคือ ผมไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับกระโดดร่มอะไรมาก่อนเลยนะครับ มีแค่ดู สองสาม คลิปว่าเขากระโดดอะไรเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเตรียมตัวอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูหน้างานแล้วกัน อ่า แล้วก็ แอบได้ยินมาคร่าวๆว่า อ่าคอร์สที่ซื้อไปนะครับ มันจะมีเหมือนเป็นกล้องอะไรมาให้ แต่เดี๋ยวลองถามเขาดูว่าผมสามารถเอา GoPro เนี่ยขึ้นไปติดถ่ายเองได้ไหมนะครับ เผื่อจะได้หลายๆมุมเอามาให้ทุกคนดูกัน ตอนนี้ในหัวคิดแล้วว่าแบบ กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย อยู่ดีๆก็ไม่ชอบเนาะ หาเรื่องให้ตัวเอง เออช่างมันเถอะ ไหนๆก็มาละนะครับ ชีวิตหนึ่ง
ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมเองนั้นเลือกซื้อคอร์สกับทางบริษัท Sky driving thailand นะครับ ต้องชื่นชมเลยว่าบริการนั้นดีมากๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านใต้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เข้าไปหาข้อมูลกันได้เลยนะครับผม อ่า อันดับแรกนะครับ พอเราไปถึงเลยนะครับ เขาก็จะมีสัญญานะครับ อ่า กระดาษมาให้เราเซ็นนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆว่าให้อ่านสัญญาให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับผม ก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไป นะครับ เผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าทางบริษัทก็คง save เราพอสมควรอยู่แล้วละครับ แต่แนะนำว่าให้อ่านเพื่อผลประโยชน์ของท่านเองนะครับผม ต่อมานะครับ เขาก็จะมีนะครับของที่ระลึกให้นะครับ สองอย่างนั่นก็คือเสื้อกับหมวกนะครับ เสื้อนะครับก็จะเป็นเสื้อสีขาวนะครับ สกรีนคำว่า skydiving นะครับผม อ่า เป็นโลโก้ของเขาเนาะ แล้วก็หมวกนะครับผม ซึ่งตัวผมเองผมเลือกเป็นหมวกมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า ก็จะเป็นสกรีนนะครับ Skydiving Thailand เป็นโลโก้นะครับผม อย่างนี้ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะเป็นเหมือนลานกว้างๆนะครับ อ่า มีหญ้าคลุมอยู่นะครับผม เพื่อที่ว่าคนที่กระโดดลงมาครับ เขาจะได้ landing หรือลงจอดตรงพื้นหญ้าตรงนั้น ถัดมานะครับ ก็จะเป็นรันเวย์นะครับ เพื่อให้เครื่องบินบินขึ้น เพื่อที่จะไปส่งคนที่จะทำการกระโดดร่มลงมานะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม หลังจากที่เราทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็จะพาเรานะครับไปเรียนรู้นะครับวิธีการกระโดดเบื้องต้นนะครับวิธีการ save วิธีการ landing อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เขาก็จะให้เรานะครับใส่เสื้อสูทนะครับเสื้อสูทที่เอาไว้ใช้ติดกับร่มชูชีพนะครับในการกระโดดเข้ามา
แต่งองค์ทรงเครื่อง อะไร มีสูทด้วย
แล้วก็จะพาเราไปรู้จักกับครูฝึกของเรานะครับที่จะกระโดดร่วมกับเรา แต่ผมรู้สึกว่าพอครูฝึกเป็นฝรั่งแล้ว ในความคิดผมนะรู้สึกว่ามัน safe นะฮะมันปลอดภัยมันดูปลอดภัยแปลกๆอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าแบบเออเราเชื่อใจเขาได้ แต่ด้วยความที่ว่าตัวเขาใหญ่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันนะฮะ แต่พอเห็นเป็นฝรั่งเรารู้สึกว่าเออโอเคปลอดภัยเชื่อถือได้ อะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องภาษานะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าครูฝึกนั้นก็จะพยายามนะครับสื่อสารเราจนเราเข้าใจนะฮะ อ่าหรือกลัวว่าแบบคุยกับครูฝึกไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ จะเรียนรู้ได้ไหมอะไรได้ไหมคือทางบริษัทนะคะเขาก็จะมีเหมือนเป็นป้าย backdrop นะคะ วิธีการกระโดดวิธีการทำตัวอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งอันดับแรกนะครับเขาบอกว่าก่อนที่เราจะกระโดดนะเขาให้ผมจับ เก็บคอเก็บทุกอย่างเก็บขาขึ้นแล้วก็งอตัวให้เหมือนกับกล้วยนะฮะ แล้วก็พอเขาตบสามทีปุ๊บก็ให้เรากางมือออกได้ relax อะไรได้ตามปกติเลย พอถึงตอนที่ landing นะครับเขาให้เราเอาเท้านะฮะชี้ขึ้นเหมือนนั่งอยู่บนเก้าอี้อะไรอย่างนี้ อ่ะก็เผื่อใครไปก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันอันนี้คือมาบอกกันคร่าวๆก่อนนะครับหลังจากที่เราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เราไปนั่งรอนะครับเพื่อเรียกคิวเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับไปที่ความสูง หนึ่งหมื่นสามพัน feet นะครับเพื่อที่จะกระโดดมาแล้วก็ผมนะคะได้ซื้อคอร์สที่เป็น full course เอาไว้เนาะซึ่งเขาจะมีช่างภาพนะครับคอยเก็บภาพให้เราทุกอิริยาบถเลยตั้งแต่เราขึ้นเครื่องบินหรืออะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้ หลังจากที่ขึ้นไปที่ความสูง หนึ่งหมื่นสามพัน feet แล้วนะครับผมอ่าผมก็สังเกตไปรอบๆเนาะรู้สึกว่าตัวเองอะ นั่งอยู่หน้าประตูแถวแรกก็เลยหันไปถามครูฝึกว่า อ่าพวกเราเนี่ยไปเป็นคนแรกใช่ไหม เขาก็เลยตอบกลับมานั่งนิ่งๆว่าใช่ จังหวะตอนนั้นคือแบบช็อกคือแบบ เออไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าจะกระโดดตอนแรกจะกระโดดคนแรกอะไรอย่างนี้ แต่ก็แบบ เออไหนๆก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาให้ทำอะไรก็ทำแล้วกันเนาะ คือต้องบอกก่อนว่าจังหวะตอนที่ผมก่อนจะไปอ่ะผมจะเลี้ยวรถกลับบ้านหลายรอบมากเลยแค่รู้สึกว่าแบบ ทำอะไรที่นี่วะเนี่ยแบบเสียตังค์แล้วต้องมานั่งเสี่ยงตายอีกอะไรอย่างงี้ต่างๆนานาหลายอย่างมันแบบรวมเข้ามาในหัวมากเลยแต่พอแบบพออยู่ข้างบนแล้วอ่ะมันเหมือนแบบมันทำอะไรไม่ได้อ่ะมันก็ต้อง เลยตามเลยไปอ่ะเพราะว่าเราเลือกแล้วอะไรเงี้ยอ่ะก็ไปเสร็จปุ๊บ จังหวะแรกที่ผมกำลังจะกระโดดนะคือช่างภาพของผมเขาจะออกไปก่อนข้างหน้าเครื่องบินเพื่อที่จะไปแบบเหมือนเก็บภาพให้เราอะไรเงี้ย สิ่งที่ผมเห็นคือเขายืนเกาะเครื่องบินอยู่หน้าประตูเครื่องบินและทำแบบนี้ เหมือนเกาะรถเมล์ครับ ซึ่งแบบเขาก็ชิลมากเลยนะเขาก็ถ่าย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 แล้วของเขาไปเสร็จปุ๊บไอเราที่แบบ กำลังจะกระโดดเนี่ยคือแบบตื่นเต้นมากแล้วก็ตอนนั้นคือแบบทุกอย่างที่เรียนมาลืมหมดแบบลืมทุกอย่างเลยจนครูฝึกบอกให้ทำท่า safe อะไรอย่างงี้เราก็แบบอ่ะโอเคทำเก็บตัวที่เขาบอกเหมือนกล้วยเหมือนอะไรเงี้ย อ่ะก็เก็บกันไปอ่าจังหวะที่ลงมาเนี่ย คือเขาบอกว่าจะกรี๊ดจะร้องจะอะไรก็ได้เลยนะเพราะว่าไม่มีใครได้ยินเสียงเราทั้งนั้นตอนที่อยู่บนฟ้า คือจังหวะที่ลงมาปึ๊บคือเราเอาหน้าลง เหมือนมุมเขาเรียกว่ามุม top table หรือ bird eye view ในภาษาของภาพยนตร์อะไรเงี้ย คือแบบ จังหวะแรกคือไม่กล้าหลับตาเพราะว่ากลัวไม่คุ้มเงิน แต่แบบสิ่งที่มันดีคือแบบเราได้เห็นทุกอย่างที่แบบมันเกิดขึ้นนะตรงนั้นน่ะ คือเราได้เห็นมุมแบบ bird eye view ที่แบบปกติเราจะเห็นในหนังหรือแบบเห็นในโดรนเท่านั้นน่ะแต่อันนี้คือเราเห็นด้วยตาของเราเองแล้วก็แบบอากาศทุกอย่างมันตีเข้ามาแบบตรงหน้าเราเงี้ยมันคือแบบ ความเรียวจริงๆอ่ะ ซึ่งแบบ จะมีสักกี่คนที่ได้แบบมาเห็นจุดๆนี้หรือแบบได้เห็นมุมแบบนี้อะไรแบบเนี้ย คือแบบเริ่มเข้าใจแล้วว่านกรู้สึกยังไงเวลาบินขึ้นมาอะไรเงี้ยฮะถามว่าตอนนั้นมันตื่นเต้นไหมมันไม่ได้ตื่นเต้นนะมันแบบไม่มีความรู้สึกอะไรเลยคือแบบเราทึ่งอยู่กับวิวที่เราเห็นอะไรเงี้ย พอเริ่มกระตุกร่มขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในระนาบปกติแล้วขาเราก็จะลอยอยู่บนพื้นอะไรเงี้ย แล้วคือแบบที่ผมไปมันคือจังหวัดระยองเราก็จะเห็นเกาะเห็นทะเลเห็นอะไรแบบเนี้ยคือมุมแบบนี้มันก็ถือว่าคุ้มกับเงินที่เสียไปนะคือแบบ วิวอะไรแบบนี้คือแบบ น้อยคนอะที่จะได้เห็นก็รู้สึกว่าไม่ได้เสียดายตังค์ที่แบบจ่ายไป แล้วก็แบบไม่ได้มีความกลัวในตอนนั้นแล้วอะคือแบบทุกอย่างมันถูกปลดล็อกทุกอย่างมันแบบมันถูกเคลียร์ตั้งแต่พอเรากระโดดลงมาแล้วอะไรเงี้ยครับ อ่า ก็เป็นประมาณนี้พอแบบ landing ลงพื้นเสร็จปุ๊บเขาก็ให้เราทำท่าเหมือนที่เราเคยเรียนมาเงี้ยทีแรกนึกว่าตอน landing เอาก้นลงจะเจ็บนะ มันกลายเป็นว่ามันคือมันนิ่มมากเลยแบบหรือว่าแบบตัวครูฝึกที่เป็นฝรั่งตัวเขาใหญ่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ย และช่วงแบบระหว่างที่ลงมา ผมมีความรู้สึกว่า อ่า เรากับครูฝึกเนี่ยเขาไม่ใช่พ่อใช่แม่เราอะแต่ตอนนั้นผมแบบรู้สึกว่าแบบกูรักมึงจังเลยตั้งแต่กระโดดมาแล้วมึงไม่ใช่พ่อใช่แม่กูอะแต่กูแบบกูรักมึงมาก พอลงมาเสร็จปุ๊บเราเลยแบบรู้สึกว่าเออ มันเป็น feeling ที่ดีเหมือนกันนะที่แบบเราจะเชื่อใจใครที่แบบเราเพิ่งเคยเจอครั้งแรกอะไรประมาณเนี้ย แล้วทุกอย่างมันเหมือนแบบมันปลดล็อกพอลงมาถึงพื้นเสร็จปุ๊บ จังหวะแรกที่ถึงแล้วต้องลุกขึ้นมา ยอมรับเลยว่าขาสั่น มันไม่ได้สั่นเพราะว่าด้วยความว่าความกลัวนะ มันสั่นเพราะว่าเราช็อกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราไม่คิดว่า เออ เราจะกล้าขนาดนั้น เราจะกล้าที่จะจะกระโดดลงมา หรือแบบกล้าที่จะลืมตาหรือกล้าที่จะทำอะไรแบบเนี้ย หลายอย่างมันดูแบบปลดล็อกทุกอย่างเลยว่าแบบหลังจากที่เราเจอสิ่งนี้มาแล้วอะอะไรหลาย ๆ อย่างคือ เราก็คงผ่านมันไปได้แหละ คงแบบไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวแล้ว เพราะว่าจากกระโดดลงมาจนถึงพื้นอะมันแบบเป็นเวลาที่ไม่กี่นาทีนะ แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเฉียดความตายขึ้นมานิดเดียวอะแล้วแบบสุดท้ายแล้วแบบมายืนอยู่ตรงเนี้ย เออ มันมีความพาว มันมีความอะไรแบบในตัวเองนิดนึงนะ ซึ่งแบบมันก็สอนให้ผมรู้เลยว่า จริง ๆอะเราสามารถทำได้ทุกอย่างอะอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือว่าเราจะไม่ทำมันแค่นั้นเอง หลังจากที่เรา landing ลงมาเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับผมเขาก็จะให้เราไปรอที่ล็อบบี้นะฮะ แล้วก็จะมีเหมือนใบ certificate มาให้เรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเขาก็จะเหมือนเขียนชื่อเรา แล้วก็เป็นวันที่ที่เรากระโดด แล้วก็เป็นชื่อของครูฝึกของเราอย่างนี้นะครับผม เป็นใบการันตีว่าเราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้อะไรประมาณนี้ อ่า ก็เก็บเอาไว้นะครับผม เอาไปอวดลูกอวดหลานหรือใครจะเอาไปเข้ากรอบไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ข้อคิดที่ได้นะครับผมก็ทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากเลย แล้วก็วิวที่เราเห็นนะครับ มันก็เหมือนแบบความสุขแค่แวบเดียว พอลงมาเสร็จปุ๊บวิวนั้นที่เราเห็นเราก็จะไม่ได้เห็นมันอีกแล้ว พอลงมาเสร็จปุ๊บเราก็เป็นมนุษย์คนเดิมเป็นคนคนเดิมที่แบบก็ต้องใช้วิถีชีวิตเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าอยากจะทำอะไรให้รีบทำเถอะ อย่าไปแบบลังเลว่าจะทำมันดีไหมอะไรมันดีไหม บางทีแบบคุณอาจจะเสียใจก็ได้นะ ที่ไม่ได้ทำมันเนาะก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดถูกใจเพจด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบภาพสวยๆนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับในเพจ Up lens นะครับผมทั้ง IG แล้วก็ Facebook เลยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ